อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมา cast เกมเทเลทับบี้นะครับ ในในรายผมอยู่ในรายการ CreeperRockGamerThai นะครับ อ่า นี่ก็แขกรับเชิญของผมครับชื่ออะไรครับ อ่า มิวนะครับ อ่า ไปขอไปเลย เลยเลยไป ไปต้องมาต้อง ไปไปมาแล้ว
พี่มิวครับ จะไปทางไหนก่อนล่ะ
อ่าฮะ เฮ้ย เดินมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยมาแล้ว
ไปทางทะเลก่อนไหมเนี่ย
อ่าทะเลก่อนเลย
เฮ้ย โอ้ อีกไกล เดินช้าแต่ตรงนี้
เอ่อหาที่ไหน
ไปตรงทะเลก่อนใช่ไหม
วันนี้ว่าว่าจะขอให้ได้สัก หกเจ็ดอันนะ
น่ากลัวว่ะ
เจ็ดอันขึ้นไปเนี้ยไม่ไหวละ
อืม
ว่าไงเพื่อน
นั่นตรงนู้นต้นต้นไม้ที่มันหักหักงองอน่ะ
มาอยู่แล้ว
เจ็ดอันก็ตายอ่ะ
ใครปิดไฟ มาเล่น
เก็บไปแล้วไปเลย
ไหนวะ น้องทะเลจ๋าเทเลท็อปปี้อยู่ไหนจ๋า
ไม่อะไม่ได้ปิด
เคยละเคยละมาดิ ไว้ตกใจ น่ะสะดุ้งแล้วเมื่อกี้
น่ากลัว เคยไปบ้านปะเนี่ย
นี่เจอแล้วเจอแล้วพายเค้กอ่าสวยงาม
อืม น่า
ไอ้ยมาอ่าไม่ใช่ดูผิด เห็นเห็นเสาไปเลย
น่ากลัวเบย เฮ้ยเราด้วย
เอ้ ย
โอเคช้อนหัก
มามามา เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ามามามา
เอ้ยนี่อะไรเนี่ย อุ้ย
เทเล่จ๋าเทเล่เจอบ้านแล้วมะ มั้ง เออเจอแล้ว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  อ่าอ่าอ่า
อุ้ย
เฮ้ยกระตุกว่ะ
น่ากลัวเบย เออ เนี่ยเนี่ยเรียบๆที่บ้านมันละ เข้าไปเอาเลย
เฮ้ยไอ้เครื่องดูดฝุ่น
ผมผมให้เกียรติคุณลงไปก่อนนะครับ
อ่า
ไปแล้ว อุ้ย ความจริงพอเราเก็บเค้กในบ้านมันมันจะตามมาเนี่ย ไม่ตามมาเลย ไปหาให้จบเลย
สิ่งที่ต้องห้ามนี่ก็คือนะครับ ห้ามขึ้นเขา <coughs> ห้ามขึ้นเขาเด็ดขาด
อืมทางเดิมทางเดิม
ตอนเล่นกันอยู่มาแล้ว ไม่เขาขึ้นเขาอ่ะเล่าให้ฟัง
อุ้ย
เออ
มันหาขึ้นเขา เฮ้ย ไหนอะ
คุณมิวนี่ตามมาแต่ไกล
อ๋อถ้าขึ้นเขาแม่งวิ่งขึ้นมาเลย เอ้ยเปิดไฟดีกว่า
เฮ้ยเวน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 ไอ้ ตอนนั้นมันรู้ขึ้นเลยเลยนะ โอเคโอเคมา
กลัว ไปดูที่ต้นไม้ต้นใหญ่ดีเผื่อมี
น้องเบะอะไรจ๊ะ พี่มาหาแล้วจ้ะน้องเบะ
อะไร อะไรอ่ะ
น้องเบะ ทำไมพับเค้กหายากวะ จำไม่ได้แล้วอยู่ไหนอะ
รอด้วย อ่ะมาแล้วไปเลย
นี่ไงไอ้ยเฮ้ยเจอแมงสาบตาย
เอ้ยดูต้นไม้ต้นนี้ก่อนนะเออไม่มีไม่มี
นี่ไงเจอแล้วใช่เปล่า เออใช่ใช่ใช่
easy easy มันน่าจะหาง่ายสิแต่มันหายากกว่าเดิม อุ้ยอะไรวะแมลงสาบโดดบี้อ่ะ
ยัง ยังหกอันเจ็ดอันเนาะเจอแล้ว เก็บยังเก็บดิ
ไหนอ่ะ
อ๋อ
มีสี่อันแล้วไป สี่อันมันเริ่มจะหันวิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะ
ถ้าเจ็ดอันมาหลายใบแปดอันนะ
ห้าอันแล้วอ่ะ
ขอยกเลิก ขอจบการ การรีวิวแล้วแหละ
เก็บไปแล้ว แกยังไม่เก็บเออเก็บละ มันหัดวิ่งแล้วอะเร็ว
โรโรเบะวิ่งมาแล้วเบะเบะวิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่ง อย่าเห็นบาท่านนะวิ่งมาแล้ว
แต่เอาวิ่งเลย
แต่หกอันเจ็ดอันจรวด ดิบเลยกับจรวด
ยากเบยอ่ะ อุ้ย
ไม่รู้อะ ตามมาอยู่ไหมตามมา
ไหนเบะ มันก็วิ่งไม่ค่อยเร็วนะ
เออจริงเนี่ย น่าจะฝั่งนี้นะตามมาอยู่ป่ะ
มันกำลังหัดวิ่งใช่ไหมอันเนี้ย
นายตามมาอยู่มาไหม เออ นายตามเรามายัง โอเค
จำได้มันอยู่ในถ้ำมันหนึ่งอะหาถ้ำดิ
เบะไม่ตาม
เออ
มาดิมาดิ
นั่นแหละ ตามมาอยู่เหรอ เนี่ย เบะตามมาอยู่วะ เบะไม่ตาม
ก็เล่นหกคนขึ้นไปอ่ะมัน
ต้นไม้ต้นนี้คุ้นๆ
น่ากลัวฮะมันก็น่ากลัวมาก แล้วเล่นตอนคืนอ่ะ
โอ้แกวิ่งเร็วจังวะ
ไอ้จับมันตาย
เออแกดับมาเลย ยากว่ะ อุ้ย
เอาทางเดิมไป
อะไรวะแมลงสาบซูบี้
ทาง
เยี่ยมทุเรศชิบหาย
ไอ้เบะอยู่ไหน
ไม่มันต้องเออนู้นดิ ไอเบมไม่ตามมาแล้ว เราวิ่งอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย อะไร เฮ้ย
โอ้เบะเขาฟันเหลืองนะเว้ย เอ้ยฟันสวยนะเว้ยฟันเหลือง
เดี๋ยวนะ แถวแถวพื้นเรียบมันกลับมาบ้านมันนี่หว่า
เบะเขารักษาฟัน
ใช่ปะ มีเด็กไม่แปรงฟัน
ไม่ไม่
เด็กไม่แปรงฟัน
ในปากมันคงไม่เข้าฟันนะไม่เข้าปาก
ปากอะไร อาปากอย่างยิงฟัน ฟันโคตรยาวเลย รักษามาก
ก็อย่าขึ้นดีกว่า
รักษาเหงือกหาย
วิ่งตาม
เออ
เฮ้ย นี่ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวนะ
ตอนนี้เสือกวิ่งเร็วมากนะ
นี่ให้เจอแล้วพับเค้ก
เออเรา เราไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวอะนะแต่ว่าเรามันก็หลอนอยู่นะ
เออข้าวแตก
หันไปดูข้างหลังนะ
เอาไหนวะ
เฮ้ยนั่นเนี่ยพายพายพาย
ถ้าถึงเจ็ดอันนี้ผมขอจบการแคสเลยนะ
อุ้ยคัสตาร์ดนี่ว่ะ
เดี๋ยวขอถอดรูฟังแล้วครับสักเจ็ดอันเนี่ย ร้อนหมา
คัสตาร์ดเค้ก หกอันเจ็ดอันเนี่ยจะรวดแล้วไง
คุยไม่รู้เรื่องเลย
เราจะกรีดกันมันวะ
เออไอ้นั้นไอ้ที่ไอ้นั้นผูกคออยู่ไหนวะ เหลืองมั้ง
ถ้าเจ็ดอันถอดหูฟังเนี่ยแล้วเราก็คุยกัน
หรือสีแดงไม่รู้จำไม่ได้
ก็รู้เรื่องนิดนึงกันเลย
ไม่ใช่สีแดงมั้ง
ไอ้ ไอ้ที่ตัวสีแดงผูกคอ
นี่ไง อุ้ยวิ่งอย่างเดียวเลย
สีเหลืองผูกคอ ไอ้นั่นเนี่ยมันตายไปแล้วที่เราไปเก็บอะที่ทะเลสาบอะ
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
เออสีแดงตัวสีแดง
ผมขอจบการรีวิวแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบาย อ่ะ
เดี๋ยวไปบอกน้องกันนะเอากดเทปมาให้เลยกดชิปค้างเลย ปั้ม เลิกเล่นเลยวิ่งมาอ้า